โตเทวะสังขาโย ข้าแต่เทพธิดาเจ้าผู้ปกปักรักษา ภูมิสถานที่แห่งนี้ผู้ดูแลลูกหลานอำเภอเดชอุดมผู้ที่สำคัญหลายๆท่านที่ไม่ได้สนองนาม
ผ่านแล้ว
ได้ร่วมกันจัดหาต้นเทียนสลักลาย ทำเป็นต้นเทียนขนาดใหญ่จำนวนสองต้น เพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชาสังฆบูชา
ไป
และร่วมประเพณี
ผ่านไป
ไป
แห่เทียนประจำปี
ได้แล้วล่ะ
แต่ตึงสิฮอดหัวจังแดงบ่
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
อืม
ของจังหวัดอุบลราชธา
ตรงเหลืออีกจุดนั้นเห็นบ่จุดหนึ่งนั่น
อ่า
นี
จะยาวๆนั่น
จุดอ่า
ขอจงร่วมประกวดแข่งกับเทียนพรรษาในปีนี้
ผ่านผ่านไป
ขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์
อันเบิ้งซะนี่ สิลืมเบิ้งอันไฟแดงซะละ
มีจริงณที่แห่งนี้และทั่วอนันตจักรวาล บารมีแม่พระธรณีขอบารมีพ่อ
อุ้ยหมองไฟแดงเฮ็ดจังไดสิบ่ได้ถอดออก
ผู้สร้างอำเภอ ทุกเหล่าจักรมาร แม่พระธรณีจงได้เปิดธรณีให้เทพพงเทวาเทวดาอารักษ์ทั้งหลาย
ผ่านยากมากจุดนี้ผ่าน้แล้วค่ะผ่านแล้วผ่านแล้ว
ได เข้ามาปกปักรักษาดูแลคุ้มครองคณะและพญาเทียนให้แคล้วคลาดปลอดภัย ตลอดเส้นทางจนถึงจุดหมายปลายทาง และก็ขอให้ได้ชัยชนะกลับคืนมา